อยู่กับคนไม่รัก ยังไงก็เจ็บ เธอกับมายมีปัญหาอะไรกันอยู่ใช่ไหม
ทำไมคุณแม่ถึงคิดอย่างนั้นคะ
เธอรู้ใช่ไหม ว่าความจริงทีทัศน์เป็นใคร
นี่ คุณแม่ก็เชื่อเรื่องนี้ด้วยเหรอคะ
ไม่ใช่แค่เชื่อ แต่ฉันรู้ แล้วฉันก็คิดว่าจริงๆลึกๆในใจของเธอเธอก็ต้องรู้ด้วยเหมือนกัน
แต่อิงเขายังไม่รู้นะคะ เอ็มไม่รู้จะต้องบอกยังไงให้เขาเข้าใจ เพราะที่เขาเห็นมันก็คือพ่อของเขา ถ้าเป็นคุณแม่ คุณแม่จะทำยังไงคะ
อยู่กับคนไม่รัก ยังไงก็เจ็บ ฉันพูดได้เพราะฉันเคยผ่านมาแล้ว เธอไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะเอมิกา แล้วทีทัศน์ก็เคยรักเธอมากฉันรู้ แต่ตอนนี้วิญญาณของเขาคือพาด ซึ่งไม่เคยรู้จักเธอเลยด้วยซ้ำไป ถ้าจะโทษใครสักคนที่ทำให้เรื่องมันเป็นแบบนี้ ก็คงต้องโทษโชคชะตาที่มันเกิดขึ้น สิ่งเดียวที่เราทำได้ ก็คือทำใจยอมรับมัน
ยอมรับ แล้วต้องปล่อยให้ลูกเสียใจอย่างนั้นเหรอคะ
เรื่องนี้ฉันคงตอบเธอไม่ได้ เพราะฉันก็เคยทำให้ลูกเสียใจ แล้วก็เกลียดฉันมาแล้ว แต่นั่นฉันทำเพื่อความปลอดภัยของลูกนะ แล้วเธอล่ะเอมิกา เธอทำเพื่ออะไรอยู่